จอดไปที่เลยนะ อ่ะจอดที่แหละ ปัก เออมาแล้ว
Every night fucks every day up. Every day patches the night up.
อย่าง normal วู
เออลืมปรับ เบิ่งนอกจากค่า stamina และจอนกับบูมี่อย่างเลย <laughs> แม่งเหลืออันละขีดสองขีดน้อยๆนอกจาก stamina จอนกับบูมี่อย่างเลย แหม มึงไปแลนที่เสียมาจอนมึงคือกำลังแก่ รถไล่เหยียบหรือมึงต้องหนีแบบปีนตึกเอียงลงมาเนี่ย
มันลิ่นดานมันเป็นดานเดธแมทแล้วมันแล่นตลอด มันแล่นยิงตลอด
ตอนที่ไปน้ำกูหรือมึงเชื่อรถไปเอง
เชื่อเวกมึงกากพวก
แต่มันแค่
นี่ก็มึงตายแล้วล่ะ
เอารถเข้ามารถบักคิดปีน
มึงติดอยู่หลังหนังวะ
ยิงปั่นป่วน เฮ็ดหยัง พลิกไปฟาดที่เงียงเลยเออ
ยิงป่วนก็ให้เขามาต่ำเอาละไร
มึงเลยไปขี่รถต่ำกับเจ้านะตาแดงขึ้น
ไอ้มันยิงรถกูกันกระสุนเลยยางกับกัน
ยิงเยี่ยมมึงรถมึงมันยิงออกมา
เอา ยิงเหรอ
โอ้โหเหิน
มึงแล้วกูบอกมึงแล้วต้องเบรกจอดมาเชื่อกูเลยกูยังเบรก
มึง
กู
บอกกูมึงกี้มึงบอกกู
บอกบอกคิดกันเลย กูว่าแล้วแต่รถโค้ง รถสปอร์ตเป็นทุกคันมาแล้วเป็นรถเลย
ตั้งใจ
โอ้
เอา
อย่าปีนอย่าปีน
จอนมึงหนีเลยก็ได้จอนเดี๋ยวจะกูจัดการเอง ฮอดแล้วนี่
จอดยิงอยู่รถเลย
จอดไปที่เลยนะ อ่ะจอดที่แหละ ปัก
เรียบร้อย หนีหนีมาดิ
นี่มาโยนระเบิดใส่ไปแล้วละ
เอามึงดึงตัวใส่มาคิก
กูนี่นะเด็ก
โมเมนต์กูยิงคนเล่น
เฮ้ยรถคันนี้เฮ้ย
มันดึกระเบิด C4 นี่ไป
กูยิงคนเล่น สาพากูเอาโยนสาพากูเอาโยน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 
easy
ถามเขาเล่นยนต์แล้วเนาะ
กูจะเอาลำไหนกูจะเอาลำไหน กูจะเอาลำนี้มึงเอาลำนั้น
เออหูแล้ว
กลางคืน สเปกอีก
ไปได้แล้วละได้รอดละได้
สาทากูเนี่ยสา
ยิงบักจอนนี่
กูจะยิง
ไงพระเอกมาแบก
เฮ้ยเกือบ
เอกในบ้าน
นี่นะ เอเดวอยิงตามปะนี่
โอ้ทำไมพระเอกมาแบกเลย
Yes.
พระเอกมาซ่าจะตาย
ได้มาซ่าไพ่ละระเบิดยนต์ก้นหมู่ <laughs> มาซ่าได้ฮอดพร้อมกันได้แท้ยังมาซ่าไอสัตว์เอ้ย